สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดีๆ จากทาง AV Tech Guide นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไป Preview สินค้าหูฟังไร้สาย True Wireless รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินว่ามียี่ห้อนี้อยู่ด้วยนะครับ บางท่านอาจจะเคยใช้งานยี่ห้อนี้มา แต่ไม่ทราบว่ายี่ห้อนี้เขาก็มีสินค้าในกลุ่มเครื่องเสียงออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อที่ผมว่านี่คือยี่ห้อ Ugreen Ugreen เนี่ยเป็นสินค้าแบรนด์สัญชาติจีนนะครับ ใครที่ใช้งานพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย อาจจะพอคุ้นหูคุ้นตา อาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างสำหรับยี่ห้อ Ugreen นี่นะครับ ก็คือปกติเนี่ย Ugreen เขาทำพวกอุปกรณ์ IT ในกลุ่มของพวกสายเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มีอะไรพวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ ก็เยอะเลยยี่ห้อเนี้ยเขาจะทำพวกอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะครับ ที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ขั้วต่อตัวแปลงสายอะไรต่างๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาได้ทำ หูฟังไร้สายในกลุ่ม True Wireless เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ รุ่นนี้ผมได้รับคำแนะนำมาจากท่านผู้ชมบางท่านนะครับ ก็บอกว่าอยากจะให้ลองหูฟัง True Wireless หูฟังไร้สายรุ่นที่มันราคาย่อมเยาบ้างนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยแนะนำพวกหูฟังไร้สายราคาย่อมเยาไปบ้างแล้วนะครับ ประมาณหนึ่ง แต่หลายๆท่านก็อยากจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นตัว Soul นะครับ S Gear S Fit นะครับ ก็ได้เคยแนะนำกันไปแล้วนะครับ แต่บางท่านก็รู้สึกว่าอยากจะได้ตัวเลือกมากขึ้น หรือว่าอาจจะอยากได้ประเภท หรือว่าอยากจะได้ รูปแบบของหูฟัง เอาไว้ใช้เป็นตัวเลือกมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ลองตัว Ugreen นี่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ มาตามผมไป Preview กันเลยครับ เริ่มจากการ พาไปดูว่ากล่องสินค้าเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวหูฟัง Ugreen HiTune นะครับ หรือ HiTune เนี่ยนะครับ HiTune ก็ได้ นะครับ ที่กล่องก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ เป็น True Wireless Stereo Earbud หน้ากล่องมีโลโก้ Bluetooth ชัดเจน แล้วก็มีโลโก้ Qualcomm aptX ด้วยนะครับ ใครที่ใช้หูฟังไร้สายก็คงจะรู้จักตัว Bluetooth Codec ที่ชื่อ aptX นี่เป็นอย่างดีนะครับ ว่ามันมีคุณภาพดีกว่าSBC หรือว่า Codec AAC เอางี้ก่อนอื่นผมบอกราคาท่านผู้ชมก่อนเลยดีกว่า หูฟัง Ugreen รุ่น HiTune นี่นะครับ หรือว่ารหัสเขาเป็นอย่างนี้นะครับ 80606 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราไป search อาจจะ search ชื่อนี้ไม่เจอ ก็อาจจะ search ด้วยชื่อรุ่นนี้ หรือว่า search ด้วยชื่อรุ่นว่าWS 100 นะครับ รุ่นนี้ราคาขายตอนนี้ในประเทศไทยตัวแทนจำหน่ายของ Ugreen เนี่ยก็คือ Gadget Villa นะครับ มีช็อปอยู่ใน Lazada ด้วยนะครับ หรืออาจจะตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อ Ugreen ต่างๆเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ตามร้านจำหน่ายสินค้า IT อยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นช็อปของ Gadget Villa เนี่ยราคาของ Ugreen HiTune เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับ ราคาในออนไลน์โดยเฉพาะใน Lazada อะไรเงี้ย ราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้ตามแต่ช่วงเวลาหรือว่าโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่า ราคาปัจจุบันเนี่ยณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอตัวเนี้ยนะครับก็อยู่ที่ 1,250 บาท คุณภาพของมันเนี่ยเกินมูลค่าของราคาของมันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมบลูทูธ 5.0 นะครับ ก็เป็นบลูทูธรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นบลูทูธ 5.0 มีอันนี้ใช้งานได้ 9 ชั่วโมงนะครับ 9 ชั่วโมง ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังไร้สาย True Wireless ที่แบบว่า บ้านๆเลยครับ ไม่มีระบบ noise cancelling นะครับ ไม่มีระบบเปิดฟังเสียงแวดล้อมนะครับ เน้นให้ฟังเสียงแบบสเตอริโออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อม ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ 9 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาเขียนไว้ 9 ชั่วโมง อันนี้ก็ ตัว Smart Touch Control นะครับ มีปุ่มระบบสัมผัสด้วยนะครับ แล้วก็มีใช้งานได้ทั้งโหมดโมโนและก็สเตอริโอนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซตของ Qualcomm ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นชิปเซตภาครับสัญญาณบลูทูธนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตัว หลังกล่องกันเลยนะครับเขาก็มีการแนะนำเบื้องต้นนะครับว่า ตรงส่วนของ Touch Control เนี่ยมัน control อะไรได้บ้างนะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันอีกทีตอนในช่วงของการแนะนำการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่เรียนไว้เมื่อสักครู่นะบลูทูธ5นะครับ เป็น มีรองรับ codec ที่เป็นนี่ aptX นะครับ Qualcomm aptX AAC SBC มาครบเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรกันล่ะ ตัว ที่เหลือก็เป็นเรื่องของไมโครโฟนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จด้วย USB Type C โอเค ไม่เสียเวลาแล้ว เราไปดูที่ตัวสินค้ากันเลยดีกว่านะครับ ตัวกล่องประมาณนี้ขนาดประมาณนี้นะครับ นี่คือกล่องสินค้าจริงเลยนะครับ เป็นสินค้าตัวที่จำหน่ายอยู่จริง ๆ เลย นะครับ แกะออกมาก็เจอนี่ น่าจะเป็นพวกซองใส่คู่มือเนาะนะครับ คู่มือใบรับประกันอะไรต่างๆนะครับ manual อยู่ตรงนี้นะครับ manual ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ manual มีหลายภาษาเลยทีเดียวนะครับ มี อะไรบ้างล่ะเนี่ยหลายภาษาเลยแต่เสียใจด้วยที่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็พอจะอ่านเข้าใจได้ไม่ยากนะครับผม นะ หน้าซองเขาเขียนว่า more than music นี่มากกว่าเสียงดนตรี สินค้าตอนมานะครับ มันจะใส่ ล็อกมาอยู่ในนี้นะครับ ก็ใส่มาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก แหล่งที่มานะครับของตัวสินค้าแล้วก็รายชื่อของตัวแทนจำหน่ายนะครับ อย่างที่เรียนไว้แต่ต้นก็คือร้าน Gadget Villa ใน Lazada Shop อันนี้แม้จะเป็นสินค้าจีนนะครับ แต่มีการรับประกันให้ด้วยนะครับ เป็นการรับประกันถึง 2 ปีเนาะก็อันนี้ผมมองว่าอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ หลายๆคนเนี่ยสั่งสินค้ามาเองจากต่างประเทศนะครับ แม้ว่าจะเป็นแบรนด์จีนเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางทีหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ไม่มีการรับประกันอะไรเลยนะครับ บางครั้งก็รับประกันแค่เดือนเดียวนะครับ บางครั้งก็รับประกันถึง 6 เดือนนะครับ แต่อันเนี้ยรับประกัน 2 ปีไปเลยนะครับ ถ้าซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเจ้านี้นะครับ ตรงแพ็กเกจนะครับ นอกจากตัว เคสแล้วก็ตัวหูฟังที่เขาใส่มาในเคส ยังมี ตรงด้านล่างกล่องเนี่ยอย่าลืมดึงขึ้นมานะครับ เขาจะมีตัวสายชาร์จมาให้ด้วยเนาะนี่สายชาร์จ ก็ นี่อันนี้ผมยังไม่แกะหมดเลยนะครับ เพราะว่าสายชาร์จก็มีหลายหลายเส้นนะครับ มีใช้งานอยู่หลายเส้นก็เลยไม่ได้แกะของอันนี้ออกมานี้ แกะกันใหม่ๆ สายชาร์จก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ให้สายมาค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ ใช้งานสะดวก ขั้วต่อฝั่งหนึ่งเป็น Type A นะครับ USB A ข้างหนึ่งเป็น USB Type C นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับสายชาร์จพวกสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาด้วยกัน อันนี้ผมแกะใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่ามันมีความสำคัญยังไง อันนี้เป็นส่วนของตัวจุกซิลิโคนนะครับ จุกซิลิโคนเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ ขนาดหนึ่งคู่หนึ่งเนี่ยก็เป็นขนาด ที่เขาติดมากับตัว หูฟังอยู่แล้วนะครับ ผมจำได้ว่าตอนมากับตัวหูฟังเนี่ยเขาให้ขนาดกลางมานะครับ ก็คือขนาดคู่นี้นะครับ ขนาดกลาง และนี่ก็คือขนาดเล็กสำหรับคนที่รูหูเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ที่ตัวหูฟังนะครับเขาให้มา 3 ไซส์นะครับ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสม จากประสบการณ์ของผมนะครับ หูฟังจุกซิลิโคนเนี่ยมีผลกับการใช้งานเยอะมาก โดยเฉพาะหูฟังรุ่นนี้นะครับหูฟังรุ่นอื่นเนี่ยก็มีผลเยอะแล้ว แต่หูฟังรุ่นนี้มีผลเยอะเป็นพิเศษ ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป พูดถึงเรื่องของเสียงนะครับ หรือว่าการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำเรื่องการออกแบบนะครับ เบื้องหลังการออกแบบแล้วก็ทางเทคนิคของ หูฟังรุ่นนี้สักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของการออกแบบทางเทคนิคนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือหูฟังรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งโหมดสเตอริโอนะครับ โหมด twin นะครับ คือใช้สองข้างพร้อมกัน หรือว่าจะเลือกใช้ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมี อะไรที่ท่านต้องทราบอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในส่วนของขั้นตอนการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเข้าไปดูในเว็บเนี่ยคุณจะเห็นส่วนนี้นะครับเขาจะเขียนว่าระบบ noise cancellation ตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ส่วนของ active noise cancellation ที่เอาไว้ตัดเสียงรบกวนจากภายนอกเหมือนพวกหูฟังอย่าง Sony WF 1000 XM3 หรือว่าพวก หูฟัง Sennheiser Momentum True Wireless 2 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ noise cancellation เวลาเราสนทนาด้วยไมโครโฟนในตัวของหูฟังนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยี Qualcomm CVC 8.0 นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ อันนี้ สำหรับตัว driver นะครับ ก็เป็น driver ขนาด 5.8 มิลนะครับ เป็น driver ประเภท Dynamic นะครับ ก็เป็นขนาดที่เรียกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่สำหรับหูฟังประเภท True Wireless ถัดไปเป็นเรื่องของชิปนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะ ตัวชิปหูฟัง ไร้สายตัวนี้มัน ใช้ชิปของ Qualcomm เป็นชิปที่รับสัญญาณบลูทูธ 5.0 อันนี้เป็นตัว แบตเตอรี่นะครับ ตรงกลางเป็นตัวแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้ 9 ชั่วโมง ถือว่าเป็นหูฟังไร้สายที่แบตค่อนข้างอึดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองจริงจังเป็นนั่งจับเวลาอะไรกัน แต่ตามสเปคเนี่ยเขาก็บอกมา 9 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น True Wireless ที่ใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับ เรียกว่าใช้ดูซีรีส์เนี่ยดูได้หลาย episode แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าใช้งานร่วมกับเคสแบตเตอรี่เคสที่เอาไว้ชาร์จแบตแล้วก็เก็บตัวหูฟังได้ด้วยนี่นะครับ ก็สามารถชาร์จได้เพิ่มอีก 18 ชั่วโมง รวมไปทั้งหมด 27 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่ 3 ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้แนะนำไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องของจุกซิลิโคน 3 ไซส์ที่เขาให้มานะ แล้วก็นี่เป็นส่วนของการ ปุ่มระบบสัมผัสที่มาในหูฟังไร้สายรุ่นนี้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นหูฟังราคาไม่แพงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ให้ปุ่มระบบสัมผัสมา เพราะปกติ บางทีเราจะเห็นหูฟังที่เป็นปุ่มระบบสัมผัสเนี่ยราคามันจะสูงกว่านี้ นี่ก็ให้สามารถควบคุมการเล่นเพลงนะครับ ข้ามเพลงได้ ย้อนเพลงได้ แล้วก็ ปฏิเสธรับสายได้นะครับ วางสายได้แล้วก็ปฏิเสธการรับสายได้รวมถึงกระทั่งการ activate ตัว voice assistant ขึ้นมานะครับ พวก Google Assistant หรือว่าพวกSiri อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยการแตะค้างเนาะ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากอะไรนะครับ เป็นการแตะครั้งหนึ่งแตะ2ครั้ง แตะ3ครั้ง หรือว่าแตะค้างอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ตรงนี้ผมลองละนะครับ ตัวปุ่มระบบสัมผัสเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ คือสั่งงานได้ดี บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเผลอไปแตะโดนบ้างก็คือไวเกินไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเราใช้สักพักพอชินมันก็จะรู้สึกว่ามันสะดวกดีนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องการใช้งาน ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูก่อนว่า ตัวหูฟัง Ugreen เนี่ยแล้วก็ตัวเคสที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบอะไรอยู่บ้างนะครับตัวเคสก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวเคสขนาดค่อนข้างเล็กนะครับเนี่ยอยู่ในฝ่ามือผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีสีให้เลือกแค่สีดำสีเดียวนะครับก็ใครที่ชอบหูฟังหลายสีอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับว่า เลือกสีไม่ได้นะครับก็มีแค่สีเดียว แล้วก็ตัวเคสก็เป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาครับบ้านๆเลยนะครับสกรีนยี่ห้อ Ugreen จบแค่นี้นะครับ แต่อันนึงที่น่าสนใจคือเขาจะมีไฟบอกอันนี้เป็นไฟบอกระดับแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวเคสนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวเคสเนี่ยมีพลังงานอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ก็เท่าที่อยู่เนี้ยถ้ามันมี3จุดนี้แสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ครบนะครับไว้ใจได้ถ้าสมมุติว่าแบตมันเริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ยไอ้จุดไฟเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามปริมาณแบตที่อยู่ในตัวเคสนะครับ แล้วก็เปิดมาตัว ที่ตัวหูฟังนะครับมันจะมีไฟบอกสถานะอย่างนี้ชาร์จเต็มแล้วมันก็จะดับไปนะครับ ในระหว่างที่มันชาร์จเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นนะครับแล้วก็ มีไฟเป็นสีฟ้านะครับบอกสถานะการเชื่อมต่อการ pair การจับคู่อะไรต่างๆนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ตัวหูฟังเนี่ย ถ้าให้ผมจากประสบการณ์ผมนะครับหูฟังไซส์อย่างนี้นะครับ ใส่ค่อนข้างง่ายนะครับใช้ง่ายใส่ง่ายแล้วก็เป็นทรงที่เรียกว่า ไม่ได้มีอะไรผิดปกติหรือว่า ประหลาดที่ต้องเรียนรู้เรื่องการใส่นะครับอย่างเงี้ยหยิบขึ้นมาปุ๊บใส่เข้าไปในหูปุ๊บอยู่เลยนะครับ นี่นะครับก็ตัวนี้ แม้ว่าจะไม่ได้มีระบบตัดเสียงรบกวนนะแต่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยไอ้ระบบ ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกที่เป็นแบบ passive นะครับคือการที่ซีลของตัวมันเนี่ยก็สามารถกันเสียงรบกวนได้ดีประมาณนึงนะครับถ้าเราเลือกจุกได้เหมาะสมเนี่ย เวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเรียกว่าตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เงียบเหมือนกับพวก ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกที่เราหยิบตัวหูฟังออกมานะครับมันจะเข้าโหมดจับคู่ก่อนเลยนะครับแล้วก็เราก็จับคู่กับ อุปกรณ์ของเรานะครับสมาร์ทโฟน ตัวคอมพิวเตอร์อะไรนะครับตัวอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธเนี่ยได้ตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจับคู่มันไว้แล้วนะครับพอเราหยิบออกมาครั้งแรกเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะ เชื่อมต่อปุ๊บปั๊บอัตโนมัติเลยแล้วก็ถ้าเราใส่กลับเข้าไปนะครับเก็บเข้าไปในเคส มันจะตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัติเช่นกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกไปจากหูฟังไร้สาย True Wireless ปกติทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์มาตรฐานเลยครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ การใช้งานนะครับอย่างที่บอกปุ่มสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับใช้งานได้ทั้ง เวลาเราแตะนะครับ ก็แบ่งเป็นหูฟังข้างซ้ายข้างขวา อันนี้ไปดูในไปศึกษาในคู่มือได้นะครับว่า ปุ่มไหนใช้งานยังไง แต่ก็เท่าที่ผมลองมาเนี่ยถือว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่มีปุ่มระบบสัมผัสที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าฟีเจอร์เขาจะไม่มากนะครับ มันจะไม่มีระบบเรียกว่าเพิ่มลดเสียงลด volume นะครับ หรือว่าระบบเปิดโหมดเสียงจากข้างนอกอะไรเข้ามาเนี่ยตัวนี้จะไม่มีนะครับ ก็คือฟีเจอร์จะบ้านๆธรรมดาธรรมดา แต่ว่าก็คือใช้งานได้จริง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเรา pair ในโหมดในชื่อที่เรียกว่า Ugreen HiTune เนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะใช้งานได้ในโหมด 2 ข้างนะครับ หรือว่าใช้งานข้างซ้ายได้ข้างเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ถ้าเกิดผมหยิบตัวหูฟังข้างขวาออกมาอย่างเดียวถ้าผมหยิบตัวหูฟังข้างซ้ายออกมานะครับ มันจะเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเราหยิบหูฟังข้างขวาออกมานะครับ มันจะไม่เชื่อมต่อ Ugreen HiTune นะครับ แล้วที่เมื่อกี้เขาบอกว่าสามารถใช้งานในโหมดข้างเดียวได้ทั้งสองข้าง ตอนแรกผมก็คิดว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันใช้งานข้างเดียวได้แค่ข้างซ้ายนะครับ ในขณะที่กำลังจะสรุปอย่างนั้นเนี่ย ผมบังเอิญได้ไปลองจับคู่นะครับ คือวิธีการใช้งานหูฟังข้างขวาของเขาเนี่ยนะครับ เราจะต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้จนกว่ามันจะเข้าโหมด ค้างไว้จนกว่ามันจะเข้าโหมดจับคู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จับคู่หูฟังข้างขวาในชื่อนี้นะครับ Ugreen HiTune R นะครับ R ก็คือ right นะครับ สังเกตไหมครับ ถ้าเราจับคู่ นอกจากเราจะจับคู่ตัว Ugreen HiTune ที่เป็นสเตอริโอแล้วเนี่ย เราจะต้องจำเป็นต้องจับคู่ Ugreen HiTune ที่เป็นข้างขวาด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถใช้งาน ตัวหูฟังเนี่ยได้ทั้งสองข้างแยกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้จับคู่ตัว Ugreen HiTune ข้างขวาโดยเฉพาะนะ มันจะใช้งานได้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวเวลาเราใช้เดี่ยวๆนะครับ ก็อันนี้ก็อย่าลืม ก็ถ้าเกิดสมมติเราจับคู่ข้างขวาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ เราสามารถใช้เดี่ยวได้ทั้งคู่ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่เหมือนหูฟังหลาย ๆ รุ่น โดยเฉพาะหูฟังพรีเมียมเนี่ย เพราะว่าหูฟังพรีเมียมเนี่ย เวลาเราจับคู่ในโหมดสเตอริโอแล้วเนี่ย เราไม่ว่าเราจะหยิบข้างซ้ายข้างขวาออกมา มันก็ใช้งานได้เลย เหมือนอย่างหัวเว่ย FreeBuds Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัว Apple AirPods Pro นะครับ เราจับคู่ทีเดียวนะครับ ไม่ต้องมาจับคู่แยกกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจหูฟังตัวนี้อยู่ ก็เวลาไปใช้งานก็อย่าลืม จับคู่ข้างขวา นะครับ pair ข้างขวาข้างเดียวด้วย เพื่อจะได้ใช้งานเดี่ยวๆได้ทั้งสองข้างนะครับ สำหรับการใช้งานเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้ เรื่องการใช้งานปกติทั่วไปนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ตัว เวลาเรา จับคู่แล้วครับแล้ว Connect เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นนะก็ Connect ได้รวดเร็วพอสมควรการจับคู่อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากคือเหมือนหูฟังไร้สายปกติทั่วๆไปเมื่อกี้ลืมไปอย่าง เมื่อตอนต้นนะครับที่บอกว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันรองรับ การเชื่อมต่อบลูทูธแบบ aptX Codec ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมาให้ดูว่าเวลาเชื่อมต่อ aptX Codec เนี่ยหูฟังรุ่นนี้มันจะแสดงค่าขึ้นมายังไงนะครับก็ถ้าเกิดเราใช้งานกับสมาร์ทโฟน Android นะครับรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับหรือว่าพวก อุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ Player หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ Windows 10 นะครับ มันจะเชื่อมต่อในโหมด Bluetooth aptX ได้ถ้าเป็นในสมาร์ทโฟนนะครับก็เข้ามาดูที่ Developer Option นี่นะครับ แล้วก็ไปดูที่หัวข้อ Bluetooth นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth Codec aptX เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องคุณภาพเสียงนะครับผมต้องขอ เน้นตรงนี้นิดนึงว่าการที่ผมเอาตัว HiTune นะครับ Ugreen HiTune เนี่ยมาแนะนำไม่ใช่เพราะว่ามันราคาถูกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหูฟังราคาถูกเนี่ยมันมีขายทั่วไปนะครับถูกกว่านี้ก็มีนะครับถูกกว่านี้แบบว่าราคา 400-500 600-700 ก็มีนะครับแต่ ราคาถูกแล้วเนี่ยจะต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อหูฟังราคาถูกๆมาแล้วหยิบมาทีไรเชื่อมต่อก็หลุดๆนะครับเสียงขาดขาดหายหาย หรือเสียงไม่ดีอันเนี้ยเราก็จะไม่มาแนะนำกัน อย่างน้อยมันจะต้องใช้งานได้ฟีเจอร์ไม่มากฟังก์ชันไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ว่าจะต้องมีข้อดีให้เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไม่งั้นอย่ามาแนะนำกันเลยครับเสียเวลานะครับ คราวนี้ตัว Ugreen HiTune ตัวเนี้ย ผมลองฟังแล้วถือว่า สอบผ่านทั้งในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องของตัวคุณภาพเสียงเรื่องของการใช้งานอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับก็คือ เวลาเราใช้งานเนี่ยการเชื่อมต่อความเร็วในการเชื่อมต่ออะไรต่างๆไม่ได้มีปัญหา ความเสถียรในการเชื่อมต่ออยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีเหมือนทั่วไปเลยทีเดียว แล้วก็ตัว คุณภาพเสียงนะครับตัวนี้มาพร้อมคุณภาพเสียงในลักษณะที่ว่า ผมฟังครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เสียงมีลักษณะ เปิด ค่อนข้างเปิดกระจ่างคืออย่างนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า หลายๆครั้งเนี่ยที่ผมได้ลองหูฟัง ไร้สาย True Wireless ราคาถูกๆโดยเฉพาะยี่ห้อของจีนนี่นะครับต้องเรียนไว้ก่อนเลยว่า นอกจากบางทีมันจะเชื่อมต่อได้ไม่ดีหลุดๆบ่อยๆนะครับเชื่อมต่อไม่เสถียร บางครั้งเนี่ยยังจะเจอได้ว่าเสียงอ่ะมันไม่ได้เลยเสียงมันฟังปุ๊บเนี่ยมันแค่มีเสียงจริงๆแต่พูดถึงคำว่าคุณภาพเนี่ยไม่รู้จะเอาแง่มุมไหนมาพูดแต่ว่า Ugreen HiTune รุ่นเนี้ยใส่เข้าไปปุ๊บโอเคเสียงมันไม่เหมือนหูฟังระดับพรีเมียมแน่นอนเสียงมันเป็นรองหูฟังระดับพรีเมียมแน่นอนแต่ว่า จุดที่ผมรู้สึกได้ว่าเขาปรับแต่งมาได้ค่อนข้างดี หรือว่าการเลือกตัว driver อะไรพวกนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีก็คือ เสียงมีลักษณะค่อนข้างสะอาดนะครับ ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ balance ตลอดย่านความถี่เนี่ยทุ้มกลางแหลมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี ไม่มีอะไรที่โดดจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันไปทุ้มไปหน่อย หรือว่าแหลมไปหน่อย หรือว่า เสียงกลางโด่งขึ้นมา มันไม่ใช่ลักษณะนั้นกลางๆค่อนข้างกลางๆเลยนะครับ ดุลเสียงออกไปทางสว่างนิดนึงนะครับ เบสไม่เยอะเป็นหูฟังที่ไม่ใช่บ้าเบส ไม่ใช่หูฟังที่เน้นเบสนะครับ ไม่ใช่หูฟังที่ใส่เข้าไปปุ๊บโหมีเบสนำมา หรือว่ามีเบสเด่นเป็นพิเศษเหมือนอย่างยกตัวอย่างอย่าง Samsung Galaxy Buds Live นะครับ อย่าง Samsung Galaxy Buds Live เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้ละหูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังเบสเด่นนะครับ ในขณะที่ก็รักษาย่านความถี่อื่นๆได้ค่อนข้างดีเรื่องสมดุลนะครับ แต่ตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บ ถ้าเพลงไหนมีทุ้มมันก็มี ถ้าเพลงไหนทุ้มไม่เยอะมันก็ค่อนข้างจะเป็นกลางค่อนข้างจะตรงๆไปตามนั้น ไม่พยายามจะหนุนเสียงทุ้มขึ้นมามากเกินจำเป็นนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ ตรงนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจแต่อย่างที่บอกนะครับ อย่าไปเทียบกับหูฟัง True Wireless ระดับพรีเมียมนะครับ มันยังไม่ถึงขั้นนั้น ความนิ่งของเสียงนะครับ ความสงัดของเสียงหรือความกว้างเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่า ในราคาเนี้ย ผมคิดว่าในราคา 1,250 บาทเนี่ย มีหูฟังน้อยรุ่นที่จะได้เสียงอย่างนี้นะครับมีหูฟังน้อยรุ่นที่จะได้เสียงอย่างนี้ แล้วก็ ตัวการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย ผมถือว่าเนี่ยผมใช้งานมาประมาณ เกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเรื่องระยะการเชื่อมต่อ ผมเดินอยู่ในบ้านนะครับ ก็ยังเรียกว่าการเชื่อมต่อไม่ได้แบบว่าหลุดหายกันบ่อยๆง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเราเชื่อมต่อกับ อย่างอุปกรณ์ iOS ที่มันเข้าโหมด AAC เนี่ยที่ใช้ bitrate น้อยๆนี่นะครับ การความเสถียรของสัญญาณเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจตัวหูฟังราคาไม่แพงนะอันนี้ต้องแนะนำไว้เลยว่า ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาหูฟังที่แบบว่าไม่แพงราคาไม่สูงมาก ยังไม่อยากจะจ่ายเงินให้หูฟัง True Wireless ที่ราคาสูงกว่านี้เพราะว่าอาจจะเพราะยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะชอบมันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้งานหูฟังลักษณะนี้ได้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างคล่องตัวหรือเปล่า ก็อยากจะลองหูฟัง ลองลงทุนแบบไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ภายใต้ราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้ประมาณนี้ผมถือว่าเสียงเกินตัวเลยนะ มันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของฟีเจอร์นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีระบบตัดเสียงรบกวน ไม่มีระบบเปิดฟังเสียงแวดล้อม แต่ราคาเนี้ยผมว่า หลายหลายคนก็คงไม่ได้สงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่มีนะครับอ้อเกือบลืมไปตั้งแต่ต้นทั้งหมดที่ผมว่ามานี่นะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันมี balance ได้ดีสามารถ ให้รายละเอียดมาได้ดีแล้วก็เนื้อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างมีครบไม่บางไม่หนาเกินไปเรียกว่ากำลังดีไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> ก็ ตรงนี้อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าตัวจุกหูฟังเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย เนื่องจากจุกหูฟังเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจุกหูฟังเขาเนี่ยเนื่องจากจุกหูฟังเนี่ยมัน ผมสังเกตว่าจุกหูฟังแล้วเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ตัวเนื้อซิลิโคนเนี่ยมันค่อนข้างบางแล้วก็นิ่มมากนะครับ พอนิ่มมากแล้วแถมไอ้ตัวแกนตรงนี้มันค่อนข้างเล็ก คือเวลาเราใส่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมอย่าแบบว่า ยัดเข้าไปจนสุดนะครับยัดเข้าไปจนสุดเนี่ยพอสุดปุ๊บ1คือการซีลเสียงเนี่ยไม่ดีนะครับ2ก็คือเบสจะหายนะครับเนื่องจากหูฟังรุ่นนี้มันไม่ได้เน้นเบสมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหูฟังจุกซิลิโคนเราซีลไม่ดีเมื่อไหร่นะครับเสียงที่เราจะได้ยินก็คือเสียงที่มันไม่มีเบสแล้วก็จะมีเสียงแต่เสียงแหลมๆล้นๆมานะครับอันเนี้ยเป็นจุดที่อยากให้ท่านผู้ชม พยายามถ้าเกิดสนใจหูฟังรุ่นนี้นะพยายามให้ความสำคัญกับตัวจุกซิลิโคนนี้เยอะๆหน่อยนะครับอย่างอันเนี้ยจริงๆแล้ว ตอนแรกที่ผมใส่เนี่ยผมว่าหูไอจุกซิลิโคนขนาดกลางเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าพอผมใส่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่า มันซีลเสียงไม่ดีนะครับอันแรกเลยคือซีลเสียงไม่ดีอันที่สองก็คือ เบสสมดุลเสียงมันยังไม่ถูกใจผมก็เลยลองเปลี่ยนจุกซิลิโคนอันนี้เป็นขนาดใหญ่สุดนะครับ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยสังเกตว่าพยายามใส่เข้าไปแค่พอรู้สึกว่า มันปิดหูพอดีการซีลเสียงกำลังดีเนี่ยนะคุณจะได้สมดุลที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เผื่อใครไปลองแล้วรู้สึกว่า ทำไมสมดุลไม่เห็นจะเหมือนอย่างที่พี่เอ็มบอกนะครับก็ พยายามให้ความสำคัญกับจุกนี้ให้ดี สำหรับจุก ถ้าใครจะใส่จุกหูฟังเสริมนะครับก็ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ถ้าใครอยากให้ลองว่าลองใส่จุกหูฟังแบบนั้นแบบนี้ถ้าผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะลองให้นะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังหรือว่าจะมาตอบในคอมเมนต์ว่า ลองแล้วเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้นะพยายามเลือกจุกหูฟังให้ oversize ไว้1ไซส์นะครับสมมติคุณใช้ขนาดเล็กให้คุณเลือกใส่ขนาดกลางถ้าคุณใช้ขนาดกลางให้คุณเลือกใส่ขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดรูหูคุณใหญ่มากต้องใช้จุกขนาดใหญ่ อันเนี้ยผมก็เบื้องต้นผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีอาจจะต้องไปหาจุกหูฟัง after market พวก spin fit อะไรพวกนี้แล้วลองเลือกขนาดให้มัน oversize หน่อยอย่างน้อยเพื่อให้มันซีลเสียงได้ดีนะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้ถึงจะให้เสียงออกมาดีที่สุดอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาใส่อย่าใส่เข้าไปลึกมากนะครับเสียบเข้าไปแค่พอรู้สึกว่า มันซีลเสียงได้ดีแล้วก็อาจจะต้องขยับขยับนิดนึงเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าด้วยอะไรนะครับบางทีเราใส่ปุ๊บแล้วซีลเสียงไม่ดีเนี่ยพอซีลเสียงไม่ดีปุ๊บสมดุลเสียงเนี่ยมัน จะผิดเพี้ยนไปทันทีนะครับ โดยเฉพาะเบสมันจะหายไปก่อนเลย ถ้าเราเลือกจุกได้ไม่เหมาะสมนะ สิ่งแรกที่จะหายไปก่อนเลยก็คือเสียงทุ้มนะครับ เสียงเบส เนื่องจากหูฟังรุ่นนี้มันไม่ได้ มีเสียงทุ้มที่เผื่อเหลือเผื่อขาดมาให้เราเยอะมาก มันมาพอดีพอดีอ่ะ บอกไม่ถูก ก็พอพูดถึงเบสพอดีพอดีบางครั้งหลายๆคนอาจจะนึกนะครับว่า มันเบสบางหรือเปล่า อันนี้ต้องขอเรียนไว้ก่อนว่าหูฟังอย่างเงี้ยผมไม่เรียกเบสบางนะ เพราะผมเคยฟังหูฟังที่เบสบางกว่านี้มาอีกนะครับ อย่างอันเนี้ยถ้าอันไหนมีทุ้มนะ track ไหนเพลงไหนมีทุ้ม มันก็จะถ่ายทอดออกมาได้ แต่มันจะไม่พยายามเน้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อธิบายเป็นคำพูดได้ลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่ฟังหูฟังที่เป็นเสียงลักษณะเนี้ยก็คงเข้าใจว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ ก็ฝากเอาไว้เผื่อใครจะไปลองก็ให้ระวังจุดนี้ไว้นิดนึงนะครับ ก็โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ สามารถแนะนำได้นะครับ แล้วก็ การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย สามารถคุยสนทนาได้เสียงอาจจะไม่ได้ชัดเหมือนอย่าง หัวเว่ย FreeBuds Pro นะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้ไม่ถึงกับเละเทะนะครับเวลาคุยเสียงไมโครโฟนเนี่ยไม่ถึงกับว่าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็พอใช้งานได้แต่มันไม่ได้ชัดเหมือนพวกหูฟังพรีเมียมเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับ Preview ตัวหูฟังไร้สาย Ugreen นะครับ รุ่น HiTune นะครับ ในวันนี้ก็คงต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าท่านสงสัยอะไรหรือไปลองเล่นอะไรแล้ว รู้สึกว่ามีคำถามอยากจะถามผมนะครับ อยากถามพี่เอ็มก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ